วันนี้พามาชมบ้านแบบ Ivy สองชั้น โครงการนาราวิลล์ลพบุรีค่ะ เริ่มจากโซนห้องรับแขก ตกแต่งสไตล์อังกฤษร่วมสมัย มีความ modern luxury มาก ๆ เลยค่ะ ถัดมาจะเป็นโซนครัวที่แยกเป็นสัดส่วน เคาน์เตอร์ครัว built-in มีพื้นที่สำหรับเตรียมอาหาร แล้วก็มีฟังก์ชันที่ครบมาก ๆ เลยนะคะ ห้องน้ำชั้นล่าง ดีไซน์โทนสีขาว ดูสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก ๆ เลยค่ะ ต่อมาห้องนอนชั้นล่าง ห้องนี้เหมาะมาก ๆ แก่การทำเป็นห้องของผู้สูงอายุนะคะ เพราะว่าใกล้ชิดกับโซนต่างๆของบ้าน โดยที่ไม่ต้องเดินขึ้นลงบันไดเลยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น สอง จะเจอกับห้องนอนใหญ่ Master Bedroom รองรับเตียง King Size ได้แบบสบายๆ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ส่วนห้องนี้จะทำเป็นห้องสำหรับลูกเล็ก หรือจะปรับเป็นห้องทำงานแทนก็ได้ค่ะ ต่อมาห้องนอนอีกห้องนะคะ กว้างพอที่จะวางโต๊ะและตู้เสื้อผ้าได้แบบสบายๆเลยค่ะ มีห้องน้ำกลางชั้น สอง ใช้งานได้สะดวก ดีไซน์เรียบๆ ทำความสะอาดง่ายนะคะ บ้าน สอง ชั้นแบบ Ivy ราคาเริ่มต้นเบาๆเพียง สองจุดหกเก้า ล้านบาท เฟสใหม่พร้อมเข้าอยู่แล้ว แล้วก็มีโปรโมชั่นอีกจุกๆเลยค่ะ